สวัสดีครับป๋องโซล่าเซลล์ครับ วันนี้จะมารีวิวชุดนอนนานะครับ ชุดราคาประหยัด ตัวนี้เป็นแผงโมโนนะครับหนึ่งร้อยวัตต์ แล้วก็ ชุดกล่องควบคุมนะครับ ตัวนี้ผมทำสำเร็จรูปเลยนะครับ แผงเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปลั๊กเสียบใช้งานตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีหูหิ้วด้วยนะครับ ไม่หนักนะครับ ไม่หนัก แบตเตอรี่อยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ตอนนี้แดดห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine wave หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวนี้ใช้พัดลมหลอดไฟชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไฟฉายชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ดูทีวีได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนจะใช้ได้นานขนาดไหนขึ้นอยู่กับโหลดการใช้งานของแต่ละบ้านนะครับ ครับของโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ